มาต่อกันที่ประกันชีวิตแบบสุดท้ายนะครับที่ ซีรีส์นี้จะพูดถึงนะครับก็คือประกันชีวิตแบบ Unit Link แต่ก่อนที่จะเข้าไป รับชมรายละเอียดนะครับอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ช่อง nr.insurance ให้ผมหน่อยนะครับถ้ากดแล้วนะครับเข้าไปรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาดูก่อนว่าการทำงานของ Unit Link เนี่ย มันมีการทำงานที่แตกต่างจากแบบประกันแบบธรรมดายังไงข้อแรกเลยนะครับค่าใช้จ่ายของเบี้ยประกันเนี่ย โดยปกตินะครับ ประกันชีวิตทุกแบบเลยนะครับค่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปเนี่ยครับมันก็จะแบ่งเงินออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็คือค่าทำประกันนะครับหรือว่าที่ผมกำลังแรงเงา สีแดงนะครับส่วนแรกใช้ไปเท่าไหร่ส่วนที่สองเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นมูลค่าเงินสดไปสะสมอยู่ในกรมธรรม์แบบประกันชีวิตทุกแบบเนี่ยเป็นเหมือนกันก็จริงแต่ว่าแบบประกันชีวิตแบบ Unit Link เนี่ย แบบเนี้ย เขาจะแจกแจงรายละเอียดว่าค่าทำประกันเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วเหลือเงินเท่าไหร่ไปเป็นมูลค่าเงินสด ซึ่งแบบประกันชีวิตแบบปกติเนี่ยเขาไม่บอกเรานะครับอันนี้คือจุดต่างที่มันแตกต่างกันส่วนต่างลำดับต่อมานะครับก็คือมูลค่าเงินสดเป็นกองทุนรวมนะครับไอ้ตรงพื้นที่สีเขียวตรงนี้ครับ ที่เป็นมูลค่าเงินสดตรงนี้ เป็นกองทุนรวมถ้าเป็นแบบปกตินะครับบริษัทเขาจะเอาเงินเราไปลงทุนแล้วเขาก็จะบอกเราว่าเรามีมูลค่าเงินสดเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถไปดูมูลค่าเงินสดได้ในสัญญากรมธรรม์ที่เราทำไว้กับบริษัทแต่ว่าพอเป็นแบบ Unit Link เนี่ย มันจะไม่ได้เป็นลักษณะนั้นก็คือมันจะกลายเป็นหน่วยลงทุนในกองทุนรวมนะครับสำหรับมูลค่าเงินสดของกรมธรรม์แบบ Unit Link เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการลงทุนนะครับขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานของกองทุนกองทุนรวม ดังนั้นมูลค่าเงินสดของ Unit Link มีความเสี่ยงนะครับจำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องการลงทุนนะครับจำเป็นต้องรับความเสี่ยงได้นะครับถึงจะใช้แบบประกันแบบ Unit Link เนี่ยได้เกิดประโยชน์สูงที่สุด นะครับอันนี้เป็นจุดต่างนะครับต้องรับความเสี่ยงได้นะครับข้อต่อมาก็คือสามารถปรับลดทุนประกัน หรือว่าเพิ่มทุนประกันได้ปรับลดหรือเพิ่มทุนได้นะครับมาดูที่สี่เหลี่ยมเช่นเคย โดยปกติครับแบบประกันแบบ Unit Link เนี่ย มันก็จะมีช่วงของความคุ้มครองเนี่ยให้เราเลือกอยู่ให้เราเลือกนี่คือให้เราปรับลดหรือว่าเพิ่มให้มันอยู่ในช่วงได้ ซึ่ง สมมุติว่ากรมธรรม์เนี้ยตัวนี้ที่ผมจะยกตัวอย่างเนี่ยมันช่วงความคุ้มครองเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งล้านถึงสามล้าน สมมุติว่าผมเลือกความคุ้มครองที่หนึ่งล้านส่วนของค่าใช้จ่ายในการทำประกันนะครับมันก็จะน้อยๆหน่อย อ่าส่วนที่เหลือมันก็จะกลายไปเป็นมูลค่าเงินสด มันก็จะเหลือเยอะหน่อยนะครับกลายไปเป็นมูลค่าเงินสดแบบนี้ แต่ถ้าสมมติว่าผมบอกว่า หนึ่งล้านน้อยไปผมซื้อที่ สามล้านเลยแล้วกัน นะครับเงินเบี้ยที่เราจ่ายไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็นค่าทำประกันเยอะหน่อย แล้ว เงินส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะกลายเป็น มูลค่าเงินสดน้อยหน่อย อันนี้ตอนซื้อนะครับ ปรับได้หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วใช่ไหมครับ ในระหว่างที่เราถือครองกรมธรรม์อยู่อะในระหว่างปีนะครับ สมมุติว่าผมซื้อปีนี้ผ่านไปอีก ห้า ปี ผมต้องการลดความคุ้มครองเนี่ย ผมก็สามารถปรับมันลดลงมาได้นะครับ หรือว่าสามารถเพิ่มความคุ้มครองก็ได้ในระหว่างที่เราถือครองกรมธรรม์อยู่ ฟังก์ชันการทำงานแบบนี้ทำให้ Unit Link มีความยืดหยุ่น แล้วก็ ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เลือกความคุ้มครองได้ในตอนที่เราซื้อแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ในระหว่างที่ถือครองเนี่ยก็สามารถปรับลดหรือว่าเพิ่มความคุ้มครองได้นะครับ แต่ว่ามันต้องอยู่ในช่วงความคุ้มครองที่เขาให้มาลำดับต่อไปนะครับ กรมธรรม์แบบนี้มันจำเป็นต้องมีมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์เสมอ เพราะว่า มันมีค่าใช้จ่ายในการทำประกันครับ เบี้ยที่เราจ่ายไปครับ มันมีค่าใช้จ่ายในการทำประกันใช่ไหมครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการทำประกันเนี่ยมันตัดสองทีนะครับ ตัดครั้งแรกเนี่ยตอนที่เราจ่ายเบี้ยไปตัดครั้งหนึ่ง แล้วอีกรูปแบบหนึ่งที่มันตัดก็คือมันตัดในระหว่างที่เราถือครองกรมธรรม์อยู่ก็คือตัด เป็นรายเดือนนะครับ มันตัดรายปีแล้วทีนึง แล้วมันก็ตัดเป็นรายเดือนอีกทีนึง ไอ้รายปีเนี่ยตัดจากเบี้ย แต่ว่าตัวที่เป็นรายเดือนเนี่ยมันจะตัดออกจากมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์ ถ้าหากกรมธรรม์ไม่มีมูลค่าเงินสดเหลืออยู่เนี่ยแปลว่ากรมธรรม์มันจะปิดตัวนะครับ แต่ว่ามีข้อยกเว้นอยู่ข้อหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่ามูลค่าเงินสด มันเหลือศูนย์ตอนที่มันอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่า non lapse guarantee นะครับ ถ้าอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ บริษัทก็จะทำความก็จะให้ความคุ้มครองต่อเนื่องไปได้นะครับ ไม่ไม่ได้ปิดตัวลงไป ก็ต้องดูว่าในแต่ละแบบประกันเนี่ยเขาให้ non lapse guarantee มากี่ปีนะครับ มันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ต้องลองไปดูเป็นรายแบบประกัน แล้วก็ของแต่ละบริษัทเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไม่เท่ากันด้วยนะครับ ก็ต้องลอง ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ กับตัวแทน และข้อสุดท้ายนะครับ ไอการทำงานของ Unit Link เนี่ย เนื่องจากมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์เนี่ยมันเป็นกองทุนรวมทำให้เราสามารถซื้อขายกองทุนในพอร์ตได้นะครับ เหมือนกับ การซื้อขายกองทุนปกติที่ธนาคารหรือว่าที่ บริษัทหลักทรัพย์เลยนะครับ มีความคล้ายมีความเหมือนกันในลักษณะนั้น โดยปกติเนี่ยเวลาเราจะเอาเงินสดออกจากกรมธรรม์เนี่ยมันก็มีสองวิธีนะใช่ไหมฮะที่สามารถเอาเงินออกมาได้ก็คือกู้เงินจากมูลค่าเงินสดกับอีกหนึ่งวิธีก็คือเวนคืนกรมธรรม์ซึ่งทั้งสองวิธีเนี่ยเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่ว่าในแบบประกันแบบ Unit Link เนี่ยแบบนี้ค่อนข้างง่ายก็คือสามารถซื้อขายกองทุนในพอร์ตได้เลยนะครับขายออกมาบางส่วนก็ได้นะครับรวมถึงเราสามารถเติมเงินเข้าไปในพอร์ตการลงทุนก็ได้โดยการซื้อหน่วยลงทุนเพิ่มเข้าไปนะครับสามารถทำแบบนี้ได้ในระหว่างถือครองกรมธรรม์สำหรับประเภทของ Unit Link นะครับก็แบ่งตามการชำระเบี้ยแล้วกันนะครับผมก็แบ่งไว้สามประเภทนะครับประเภทแรกก็คือ Single Premium นะครับหรือว่าชำระเบี้ยครั้งเดียว อ่าแบบนี้ง่ายๆครับชำระตอนซื้อครั้งเดียวนะครับ ส่วนจะเติมเงินเข้าไปในพอร์ตหรือว่าจะขายหน่วยลงทุนออกมา อันนี้ก็แล้วแต่คนที่ซื้อแบบประกันนะครับว่าวางแผนไว้ว่ายังไง ส่วนต่อมาเนี่ยก็คือ regular premium แบบนี้ก็คือการชำระเบี้ยแบบรายงวด คือถ้าเรากลับไปดูนะครับแบบประกันที่ ผมได้นำเสนอครับในซีรีส์นี้ทุกแบบเลยนะครับ มันจะมีลักษณะการชำระเบี้ยแบบ regular premium ก็คือเป็นรายงวด รายงวดไปแต่ว่าเขาจะกำหนดว่าจ่ายกี่ปีกี่ปีนะครับ ความแตกต่างก็คือ regular premium เนี่ยไม่ได้กำหนดว่าต้องจ่ายกี่ปี แต่ว่าเราจะชำระเป็นงวดงวดไปเรื่อยๆนะครับ นั่นทำให้แบบประกันแบบ Unit Link เนี่ยมีความยืดหยุ่นนะครับ สามารถ ออกแบบได้ว่าเราต้องการความคุ้มครองเท่าไหร่ เราอยากจ่ายเบี้ยเท่าไหร่ และเราอยากจ่ายเบี้ยกี่งวดนะครับ พอสามอย่างนี้รวมกันเราก็จะรู้ว่ากรมธรรม์ตัวนี้มันจะสามารถอยู่ไปได้กี่ปีนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราเนี่ย ไปนั่งคุยกับตัวแทนอีกทีเพื่อออกแบบความคุ้มครอง แล้วก็ออกแบบ กรมธรรม์ให้มันทำงาน ตามที่เราต้องการนะครับ เป็นหนึ่ง product ที่มันมีความยืดหยุ่น แล้วก็เป็นจุดเด่นมากๆของ Unit Link นะครับ ส่วนแบบที่สามเนี่ยแบบกำหนดระยะเวลา แบบกำหนดระยะเวลาเนี่ยจะต่างกับแบบ regular premium ตรงที่แบบกำหนดระยะเวลาเนี่ยมันกำหนดเลยว่าต้องจ่ายเบี้ยกี่ปีนะครับ อาจจะ ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี มันจะบอกชัดเจนเลยว่าต้องจ่ายเบี้ยกี่ปีนะครับ ซึ่งแบบ regular premium เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดมา แบบกำหนดระยะเวลาเนี่ยที่ผมเคยเห็นนะครับ มันทำงานคล้ายๆกับแบบตลอดชีพ ถ้าใครงงๆว่าแบบตลอดชีพเป็นไง สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมได้ทำรายละเอียดของแบบประกันแบบตลอดชีวิตไว้แล้วนะฮะ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับ ต่อมาก็คือการเปรียบเทียบกับแบบประกันชีวิตแบบอื่นๆ ดูในคอลัมน์ทุนประกันก่อน ถ้าไปเทียบกับแบบชั่วระยะเวลาเนี่ย แบบชั่วระยะเวลาเป็นแบบประกันที่ทุนประกันเนี่ยสูงที่สุด แบบ Unit Link เนี่ยสามารถดึงขึ้นไปได้สูงเช่นกัน แต่ว่าดึงยังไงก็จะสู้แบบชั่วระยะเวลาไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุนประกันเนี่ยแพ้แบบชั่วระยะเวลานะครับ แต่ว่าในแบบตลอดชีพ แบบสะสมทรัพย์ แบบบำนาญเนี่ย แบบ Unit Link เนี่ยสามารถดึงทุนประกันได้ เกินทั้งสามแบบนะครับ สามารถดึงขึ้นไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุนประกันในเรื่องทุนประกันมันจะเด่นกว่าสามแบบ แต่ว่าแพ้แบบชั่วระยะเวลา นะครับ คอลัมน์ต่อมาก็คือมูลค่าเงินสด ในแบบชั่วระยะเวลาเนี่ยมันไม่มีมูลค่าเงินสดอยู่นะครับ ต่างจากแบบ Unit Link ที่ผมบอกว่ามันต้องมีมูลค่าเงินสดเสมอ เพราะฉะนั้นแบบ Unit Link เนี่ย มันจะมีมูลค่าเงินสดนะครับมากกว่าแบบชั่วระยะเวลาแน่นอน แต่ทั้งสามแบบ แบบตลอดชีพแบบสะสมทรัพย์แบบบำนาญสามแบบที่เหลือเนี่ยอันนี้ต้องวงไว้นะครับ แล้วก็กาดอกจันไว้นิดนึง เพราะว่า ทั้งสามแบบเนี่ยแบบตลอดชีพแบบสะสมทรัพย์แบบบำนาญเนี่ยมันมีมูลค่าเงินสดอยู่ แต่เขาการันตีมูลค่าเงินสดให้เรานะฮะ ต่างจากแบบ Unit Link ที่มันไม่การันตี เพราะว่าแบบ Unit Link เนี่ยมีความเสี่ยงนะครับ ตามคอลัมน์ที่สามนะครับ ตามคอลัมน์นี้เลยว่ามันมีความเสี่ยงทำให้มันมีโอกาสที่มูลค่าเงินสดเนี่ยอาจจะมากกว่าหรือ น้อยกว่าแบบประกันแบบอื่นๆที่มีมูลค่าเงินสดก็ได้ที่ผมใส่ไว้ว่ามากกว่าเนี่ยเพราะว่าโดยปกติเรามักจะกำหนดผลตอบแทนจากการลงทุนได้นะครับซึ่งในหลายๆครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะออกแบบพอร์ตการลงทุนให้มันมีผลตอบแทนมากกว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำได้นะครับผมก็เลยใส่ไว้มากกว่า แต่ว่าแบบที่บอกก็คือมีความเสี่ยงนะครับต้องรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยเน้นย้ำนะครับว่าการลงทุนแบบนี้มันไม่การันตีผลตอบแทนตัวแดงๆใหญ่ๆเลยนะครับจำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องของการลงทุนนะครับแล้วก็สามารถรับความเสี่ยงได้นะครับจำเป็นมากๆนะครับถ้าเราเข้าใจว่ามันการันตีผลตอบแทนเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตได้ ถ้าเราไปซื้อมันโดยที่เราคิดว่ามันการันตีนะครับต่างจากแบบประกันแบบปกตินะฮะ เรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันบ้าง นะครับสำหรับการใช้งานของ Unit Link เนี่ยก็สามารถปรับให้มันใช้ได้ใกล้เคียงกับแบบประกันชีวิตแบบปกติได้เลยนะครับลองดูตัวอย่างดูเช่นกรณีที่เราต้องการเอ่อกรณีที่เราต้องการซื้อประกันชีวิตเพื่อคุ้มครองสินเชื่อบ้าน นะครับปกติอะถ้าไม่มี Unit Link ตัวเลือกของเราก็จะมีแบบประกันแบบชั่วระยะเวลากับแบบตลอดชีพนะครับมีอยู่สองแบบแต่ทีเนี้ยพอเราสามารถรับความเสี่ยงได้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือแบบ Unit Link เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการที่เราจะเลือกเพื่อคุ้มครองสินเชื่อบ้านมันก็เพิ่มทางเลือกให้เราครับแล้วประกันชีวิตแบบ Unit Link เนี่ยมันก็มีความยืดหยุ่นมันสามารถกำหนดระยะเวลา การถือครองกรมธรรม์ได้ยืดหยุ่นกว่าแบบประกันชีวิตแบบปกตินะครับเพียงแต่ว่ามันมีความเสี่ยงเท่านั้นเองจุดเนี้ยมันทำให้การหาตัวแทนประกันชีวิตมืออาชีพหรือการพูดคุยกับนักวางแผนการเงินเนี่ยมีความสำคัญขึ้นมานะครับเพราะว่าเอาจริงมันค่อนข้างจะเข้าใจยากอยู่เหมือนกันนะครับผมคิดว่าเป็นการสมเหตุสมผลที่เราจะหาที่ปรึกษาสักคนหนึ่งที่เขามีความรู้ในการให้คำแนะนำกับเราได้ย้ำแบบนี้ทุกคลิปนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าใครไม่มีที่ปรึกษาเนี่ยก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับประกันชีวิตแบบ Unit Link เนี่ยจริงๆอ่ะถ้ากางแบบประกันให้ดูเนี่ยมันก็มีอะไรให้คุยกันอีกเยอะนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการแนะนำคร่าวๆว่าให้เราพอจะรู้ว่าโอเคการใช้งานมันอ่ะ มันประมาณนี้แล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับและสำหรับคลิปต่อไปนะครับเป็นเทคนิคในการเลือกแบบประกันต่างๆเพื่อใช้ตอบโจทย์ความคุ้มครองที่เราต้องการนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามคลิปหน้าไปด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ